คุณค่าสุดประทับใจ และติดตรึงตราของผู้ที่มาเยือนอย่างมิรู้ลืม
นามเมืองเดิมคือวิเศษชัยชาญพวกเราลูกหลานสืบตำนานนักสู้ มีพระใหญ่สองพระนอนโลกรับรู้ พวกเราเชิดชูการจักสานและทำกลอง ตุ๊กตาชาววังดังสมชื่อ นามถิ่นระบือให้เลื่องลือคืออ่างทอง เหล่าคนกีฬามารวมกันทั้งพ้อง สร้างสรรค์ให้เรื่องรองพละศึกษาเกม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติไทยคู่ฟ้าด้วยคุณงามและความดี รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเป็นนักกีฬามีน้ำใจก็ไปด้วยกันเพื่อศักดิ์ศรี สร้างสรรค์กีฬาให้เกรียงไกลเรืองระวี เทิดทูนบูชาองค์พระพละบดีประกาศทั่วปัตตภีให้ศักดิ์ศรีเราเกิดไกล มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติไทยคู่ฟ้าด้วยคุณงามและความดี รู้แพ้รู้ชนะ